โอเคนะครับก็ขอสวัสดีวันที่ออฟกอร์ทุกคนด้วยเลยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับช่อง egqzx สอง วันนี้อยู่ผม อี คิว นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในเกม Black Clover Mobile นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูส่วนของกิจกรรมมือใหม่สายฟรีกันบ้างนะทุกคนว่าเออตอนนี้มันมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็ ตอนนี้นี่ครับผมสายฟรีมือใหม่เนี่ยสามารถเอาอุปกรณ์ rare ๆได้แล้วนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปด่านแบบว่าใครที่ยังไม่ผ่านแบบด่านสิบเอ็ดด่านสิบเอ่อไม่ใช่ด่านสิบเอ็ดด่านสิบสามอุปกรณ์ด่านสิบสามอะไรแบบนี้นะก็ตอนนี้นะครับแอดมินเอาใจใส่ฟรีมากๆเลยนะคนแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอขอบคุณในส่วนของ Maru Shop นะครับซึ่งเขาเนี่ยรับบริการเติมในส่วนของเกมนี้นั่นเองนะครับคนก็เขารับเติมเนี่ยถูกกว่าในเกมแบบมากๆเลยนะครับทุกคนอย่างเช่นแบบว่าแพ็คต่างๆเนี่ยถูกกว่าในเกมเยอะเลยนะคนโดยเฉพาะ Battle Pass นะครับในเกมห้าร้อยห้าสิบเติมกับที่ Maru Shop เนี่ยแค่สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคนก็เอาขึ้นไว้หน้าจอเรียบร้อยนะถ้าใครสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมสายฟรีกันเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนั่นเองนะครับทุกคนมาอย่างแรกเลยนะครับกิจกรรมที่ผมแนะนำทุกคลิปเลยนี่คือในส่วนของกิจกรรมนี้เลยทุกคนกิจกรรมลูกเต๋านะครับผมคือนี่เราสามารถมาทำภารกิจเนี่ยเพื่อรับลูกเต๋าได้นะครับทุกคนโดยลูกเต๋าสีทองเนี่ยนะครับมันจะเอาไว้ สุ่มในส่วนของต่ำหรือว่าสูงได้นะส่วนสีขาวเนี่ยก็จะแบบว่า มีโอกาสสุ่มได้ตั้งแต่หนึ่งถึงหกเลยนะทุกคนซึ่งถ้าเราเล่นผ่านแบบว่าเกินเป็นครั้งที่ สิบขึ้นไปแบบนี้ทุกคนเราก็ถ้าผ่านรอบหนึ่งแล้วเราก็จะได้กล่องรองเท้าหนึ่งร้อยมาฟรีๆเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นแนะนำสายฟรีเนาะส่วนกิจกรรมที่เพิ่งมาอีกอันนึงเนี่ยก็คือนี่เลยทุกคน dungeon อุปกรณ์สุดเดือดนะครับคือเราเนี่ยลง dungeon ไหนก็ได้นะให้ครบทั้งหมดห้าสิบครั้งนั่นเองนะครับทุกคนนี่ก็ลงห้าครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของวัตถุ ในส่วนของวัตถุดิบอัปเกรดมานะครับทุกคนแล้วก็สิบครั้งเนี่ยได้ในส่วนของกล่องสุ่มอุปกรณ์มาเนาะแล้วก็สิบห้าครั้งได้กล่อง rate up นะครับก็คือเป็นส่วนในส่วนของกล่องเลือกหินปลุกเสกนะครับผมยี่สิบครั้งเนี่ยเราจะได้ในส่วนของกล่องสุ่มอุปกรณ์นะครับ เอส เอส อาร์ ถึง ยู อาร์ เลยนะทุกคนแล้วก็สามสิบครั้งเนี่ยเราจะได้ส่วนของหินอัปเกรดอุปกรณ์นะครับแบบว่าเวอร์ชันนี้เลยนะเวอร์ชันสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็สี่สิบครั้งเนี่ยได้ในส่วนของเลือกหินปลุกเสกนะครับแล้วก็ห้าสิบเนี่ยได้สุ่มอุปกรณ์ เอส เอส อาร์ ถึง แอล อาร์ นะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ล่าสุดนะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะทุกคนเราให้มาที่ท้าทายแล้วก็ในส่วนของท้าทายจำกัดนะครับผมนี่ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมนี่ครับผม กิจกรรมประตูคลังสมบัตินั่นเองนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมันจะมีโอกาสนะผมได้รับในส่วนของอุปกรณ์นะครับแบบว่าสูงมากๆเลยนะครับทุกคนอ่าอย่างเช่นด่านนี้ใช่ไหมนี่เห็นไหมทุกคน ด่านด่านนี้เลยนะครับผมคือด่านสี่ด่านห้านะผมแนะนำให้เล่น จริงๆเนี่ยควรจะเล่นด่านห้าขึ้นไปนะครับทุกคนประมาณนี้ครับมอนที่เราจะเจอก็จะเป็นเออสีฟ้ากับสีเขียวเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสีฟ้ากับสีเขียวทุกคนซึ่งตัวนี้มันมีโอกาสในส่วนของได้รับอุปกรณ์ แอล อาร์ ด้วยนะคุณคือแบบ boost น่าจะ boost boost ขึ้นเยอะเลยนะทุกคนเพราะผมเห็นหลายคนเนี่ยเล่นได้ LR กันบ่อยอยู่นะในส่วนกิจกรรมนี้นะนี่ทุกคนคือสิ่งที่อยากได้เนี่ยก็คือโอ้โหอันนี้ def นะครับผมนี่ครับแล้วก็ถ้าในสองเซตนี้นะมันจะเพิ่มอัตรา critical ด้วยนะครับทุกคนคือของดีจัดเลยว่างั้นเถอะนะทุกคนแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยนะนี่นะของดีๆคือ LR เพียบเลยนะครับตรงนี้นะนี่ครับผมนี่มีของแบบ เราจะอยากได้ชุดไหนเซตไหนนะแล้วก็มาเล่นได้นะครับทุกคนโอเคแล้วก็มีในส่วนของคลังสมบัติตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของกิจกรรมเอาเครื่องประดับนั่นเองนะทุกคนเครื่องประดับก็มีประมาณนี้เลยดีครับผมโหดูดิของดีๆทั้งนั้นนะครับทุกคน LR พวกนี้ถ้าเราได้เนี่ยก็คือเอาไปใช้กับอุปกรณ์เราได้แบบเอ้ยเอาไปใช้กับตัวละครเราได้แบบยาวๆเลยนะครับผมนี่ครับผมมาดูอันนี้ก็เป็นในส่วนของ หินนะครับผมหินอัปเกรดนะครับอ่าไม่ใช่หินอัปเกรดเขาเรียกว่าหินอะไรนะหินปลุกเสกปะเขาเรียกว่าอะไรเออวัตถุดิบทำหินปลุกเสกนะทุกคน ประมาณนี้ครับผมนี่ครับก็คือมีของดีเยอะเลยมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองลงสักหน่อยละกันว่าเราจะได้หรือเปล่าทุกคนโอเคมาผมจะลงสักเออน่าจะต้องลงสักด่านด่านที่เท่าไหร่ด่านที่ห้านะแสนแปดแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นมอนสีเขียวไงบอสเป็นมอนสีเขียวทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองดูว่ารอดไหมนะเรามาลองดูกันนะผม มาลองดูกันว่าจะรอดไหมเดี๋ยวผมตั้ง skill ไว้ก่อนอ๋อตั้ง skill เรียบร้อยแล้วมาลองดูกันว่าจะรอดไหมครับผมมาดูกันนะ ชึบ แต่ถ้าไม่รอดแล้วก็ไม่เป็นไรนะทุกคน มันก็แบบไม่ได้ไม่เสียนะครับผมแต่เสียเสียแค่รองเท้าเออเสียแค่รองเท้าแล้วกัน มาลองดู โหตีโคตรแรงทุกคนมอน จังหวะนี้ยังไง นี่นะโอ้โห ชามีผมฮิวโอ้โหดูดิบอลตีอย่างแรงแต่ว่ามันเล่นสอง wave นะทุกคน อาจจะไหวอยู่ต้องลองดูครับผมแล้วเหลือตะมอนสีเขียวด้วยไงจังหวะนี้ ทุบไป ไหวไหมลองดูครับผม ชามีฮิว อึบ อึบอืม ขอให้ไหว โอเค มาต่อไปเจอบอสแล้วทุกคนโอ้โหตีชามี่ผมเกือบตายอ่ะทุกคน ไม่นะ คือคือตีชามี่ผมแบบจะตุยแล้วชามี่ผมคือไม่ไหวแล้วทุกคน โอเคแต่ผมว่าทีมสีฟ้าแบบผมก็น่าจะไหวนะ ลองดูลองดู เพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแค่มอนที่เป็นอาที่เป็นบอสนะที่เป็น defense สายสีเขียวนะทุกคน โอเค อุ้ยแต่ตอนนี้มาร์ทผมตายไปแล้วทุกคน โอ้โหแล้วโลตัสยังไง ฮิวได้อยู่อูโลตัสเกือบตายทุกคนโอ้ยตอนนี้ผมลุ้นมากปาดโอ้โหหายตัวเดียว ชามี่ลูกรัก โอ้ โอเคมี ulti มาน่าจะชนะเนอะทุกคนชึบโอเค ไหวไหมกิจกรรมใหม่โอเคไหวอยู่แล้วทุกคนเหลือตัวเดียวแล้วเป็นสีฟ้าด้วยนะผมไม่เท่าไหร่ครับผมโป๊ะเรียบร้อยไปดูซิว่า LR ออกไหมผมเห็นบางคนนี่ได้ LR แบบ ทุกแบบว่าทุกวันเลยนะมันรู้สึกว่ากิจกรรมนี้น่าจะมาประมาณสองวันนี้วันที่สองนะทุกคน LR มาปะ โอ้โห เอส เอส อาร์ ล้วนเลย โอ้โห อุตส่าห์แบบว่า นะ อวยไว้ซะเยอะเลยทุกคนไม่ออกว่ะ ไม่เป็นไรทุกคน มา เดี๋ยวลองอีกอันนึง นี่นะครับผม มา อันนี้ก็เป็นสีแดงกับน้ำเงินนะ อันนี้ก็ผมว่าผมน่าจะได้ อ่ะ ผมเอานี้แล้วกัน เพราะว่ามันมีแดงกับน้ำเงินนะ ด่านที่สี่นะผมแสนเก้าลองดูว่าไหวไหม ตั้ง skill เรียบร้อย มา ลองดูว่าผมว่าไหวหรือเปล่า ชึบ มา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 คลังสมบัตินะ ชึบ โอเค บอสเลยนะผม มาปุ๊บก็เจอบอสเลย น่าจะผ่านนะ โอ้โห แต่ว่าตีแรงจัดเลยทุกคน โอ้โห แต่ฮิวนิดเดียวเองอะ ชามี่ผม เอาแล้วไง จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย ทุกคนจะรอดไหมวะ อู้แล้วดูตี โอ้ดิวมีฮิวครับ โอ้ตีชามี่ผมเกือบตายอ่ะ โอเค น่าจะผ่าน โอเค ผ่านอยู่แล้วแหละ เราเหลือตั้งสามตัวนะทุกคน เพราะโอเค โอ้โห หวาดเสียวนะ หวาดเสียวอยู่นะทุกคนเมื่อกี้ โอเค มา ได้อะไร ได้ LR ไหม ขอ LR สักชิ้นไหม อือหือ ยู อาร์ คีเลตอุ้ย โอเค อันนี้ผมถือว่าโอเคเลยนะ คีเลตแต่ว่า Defender อีกแล้วมันมันชอบมาอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเอาไปย่อยทิ้งนะทุกคน เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาดูอันหนึ่งครับผม ปลุกเสกอุปกรณ์นะ เป็นเราจะหาตัวที่มันเป็นสีแดงแล้วกันทุกคน อ่ะ ผมว่าอันนี้ผมน่าจะไหวนะครับ ด่านหก ลองดูว่าจะไหวไหม ลองดูว่าผมใช้รองเท้าสามสิบอันนะ อาจจะใช้รองเท้าเยอะสักนิดนึงนะครับผม ในส่วนกิจกรรมนี้ โอ้ย มันโหดจังอ่ะ โอเค ก็สรุปก็คือบล็อกตัวนี้โหดอยู่นะทุกคน เล่นถือว่ายากเลยครับผม โอเค โอเค ไม่เป็นไร ทีมสีฟ้าเราไม่ผ่านเราก็ไปลงอีกอันนึงนะ เพราะว่าเราเล่นตรงนี้เนี่ยทุกคนเราไม่เสียในส่วนของรองเท้านะ เห็นไหม เพราะว่าเราเล่นไม่ผ่านมันก็ไม่เสียรองเท้านะ ผมว่าก็ลองดูได้หมดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอแปลว่าเราต้องลงแสนสี่แล้วสินะ แสนสี่นี่คือน่ามันน่าจะผ่านอยู่แล้วแหละ มันไม่น่าไม่ผ่านหรอก ถ้าไม่ผ่านก็ไม่รู้จะเล่นยังไงละอันนี้ เออ ตีทีก็น่าจะเกือบตุยแล้วมั้ง โหแต่มันก็ตีอามิเราแรงอยู่นะ โอเคได้อยู่ครับทุกคน ลดประมาณนี้ อ๋อแต่ผมยังไม่ได้ตั้งค่า skill นี่หว่า ผมลืมเอาผมกด auto กันละ เอ้า มี ulti นี่หว่าทำไมไม่ใช้ ulti วะ ไม่เป็นไร เอายามีฟาด น่าจะตายครับ ป้ง โอเค โอเคครับผม ได้มาละ ดูซิว่าได้อะไรบ้างครับผม ชึบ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  อ่า ได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแจ้งว่ามีกิจกรรมอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนสำหรับใครที่แบบยังไม่รู้มือใหม่เนี่ยแนะนำให้มาเล่นดูนะครับผม เอาที่แบบสูงสุดที่เราไหวนะครับผม เออ ประมาณนี้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม